สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับ ดี ไอ วาย เกษตรยุคใหม่นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมสวนนะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนที่ผมปลูกไว้ได้ สามสี่ ปีแล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยต้นใหญ่มากๆครับ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากครับผม นี่นะครับมาดูเงาะครับผมปีนี้ดกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ โอ้ เงาะกำลังติดลูกเต็มต้นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็น กล้วยไม้นะครับผมที่ผมเอามาแปะไว้นะครับผม นี่ก็จะเป็นส้มเขียวหวานนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับดอกกระเจียวแดงบ้านเรานะครับผมเอาไว้ทานกับน้ำพริก นี่นะครับผมปีนี้เงาะออกเยอะมากครับผม ดกเต็มต้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นบ่อนะครับผมที่ผมขุดไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมังคุดนะครับ จะเดินไปชมต้นทุเรียนนะครับผม นี่นะครับทุเรียนหมอนทองนะครับผมที่ผมปลูกไว้ ได้ปีกว่านะครับต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองสาม ปีนะครับเพื่อนๆครับ เราเดินไปชมด้วยกันนะครับผม ที่คุมๆไว้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับผม นี่เป็นต้นมะนาวนะครับมะนาวต้นโตมากครับผมปีนี้ ต้นใหญ่มากครับ นี่ก็จะเป็นมังคุดนะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ก็จะเป็นลองกองหู ลองกองจะได้ทานแล้วนะครับผม นี่จะเป็นละมุดนะครับผม อ่าเรามาดูต้นทุเรียนต้นนี้กันหู ปีนี้ต้นสูงใหญ่มากครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ แต่ว่าต้นนี้จะอยู่ใกล้ๆกอไผ่นะครับผมเขาจะออกเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับผมไผ่ที่ผมปลูกไว้นะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ ข้างบนตรงโน้นนะครับผมก็จะเป็น มังคุดนะครับผมพี่ฉลองน่าจะมาปลูกไว้นะครับผม พี่เขามาปลูกไว้นะครับ เขาก็มาเสริมนะครับผมนี่ก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดู หน่อไม้ดิมีหน่อไม้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ พาเดินลงไปชมดูหน่อไม้นะครับ รู้สึกว่ามันจะ รกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมหาไม่เจอเลยนะครับ ปกติถ้าผม ถ้าเป็นผมผมก็จะ ตัดให้เตียนนะครับ นี่เป็นขนุนนะครับเพื่อนๆครับผม นี่เป็นขนุน ทองประเสริฐนะครับ เนื้อหวานหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นานแล้วนะครับผมผมไม่ได้มาดูนะครับ หลังจาก นี่นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับที่คลุมคลุมไว้นะครับผมก็จะเป็นต้น มังคุดนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับมังคุดก็ ต้นเริ่มโตแล้วนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับทุเรียนก็สวยมากๆเลยครับผม <laughs> พี่เขาปลูกไว้นะครับผม โอ้สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ